คือการที่เราจะก้าวผ่านคำว่าเอ่อโรงงานที่มีระบบไป fully automate เนี่ยยังไงก็ก็ก็แล้วแต่มันต้องมีระบบมาตรฐานค้ำยันก่อนถูกไหมฮะเสมอ
ครับ
แล้วค่อยไต่ระดับไปเรื่อยๆในในส่วนของการผลิตที่มันอาจจะไร้คนอาจ automatic มากขึ้น
ครับ คือคนเขาเนี่ยถามว่าประสบการณ์เก่าไหมเก๋าแต่คำว่าประสบการณ์เขาเนี่ยเขาไม่ได้เอาประสบการณ์เป็นตัวบอกว่าเขาเก่งถ้าไปถามคนของเขานะที่เขาก้าวไปสู่ตรงนี้ได้ของคนกลุ่มพวกนี้เขามองในเรื่องของการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบคือปัญหามันคือทำไมโมไม่ร้อนทำไมโมมันร้อนไม่เท่ากันทำไมมัน
ครับ
อ๋อมันต้อง skill มันต้องเป่าไฟนึกออกเป่าไฟคือต้องใช้แก๊สเป่าให้มันร้อน
อืม ครับ
มันมันไม่ใช่ประเด็นนี้แต่มันประเด็นคือเอ้ยแล้วทำไมมันร้อนไม่เท่ากันมันจะไปคุมมือยังไงจะทำให้มือมันนิ่งได้ยังไง
ครับ
อยู่อย่างเงี้ยคนมันก็เข้าออกเข้าออกมันจะไปสร้างคนอย่างนี้ได้ไงเพราะฉะนั้นเขาต้องแก้ปัญหาจากจุดนี้ว่าไอเหตุอย่างเงี้ยมันควรจะต้องมีอะไรที่ทำให้อุณหภูมิของแม่พิมพ์มันนิ่งเพราะฉะนั้นมันต้องมีกลไกบางอย่างเข้ามา
<chuckles> อา อา ครับ
ประเด็นมันคือเขากำลังวิเคราะห์ถึงเหตุแล้วแก้ด้วยระบบที่เขาสามารถ control ได้แล้วมี standard
ครับ
เขาใช้วิธีคิดในเชิงของระบบ ไอ เอส โอ คือการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาครับเขาเอาประเด็นแบบนี้จาก ไอ เอส โอ ที่เขาโดนคาเรื่อยๆ
ครับ
เจอปัญหาเรื้อรังเรื่อยๆทำงานออกมาผิวมันไหม้ผิวมันไม่ดีผิวมันเพราะนั้นก็ค่อยแก้ไปทีละจุดแต่เขาแก้อย่างเป็นระบบแก้แบบให้มันมี
ครับ
standard ยั่งยืน
อา
ครับผม